อยู่ที่เดิมจะเริ่มยังไงให้นาฬิกาจะหยุดเดินให้หมุนดังเดิม
ผมไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบอะไรหรอกครับ แต่ทุกครั้งที่ผมมีความรักอะ ผมมักจะซื่อสัตย์นะ ถึงแม้ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคุยกันหน่อยครับ เต็มเกมให้หน่อย เติมเกมให้หน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า เติมแบบไหนครับผม แปลว่ามาจากช่องพี่ก๊อฟแน่ๆเลยครับ เติมเกมให้หน่อย เติมเกมให้หน่อยฮะ ใครที่มาจากช่องพี่ก๊อฟก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ก็ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube นะครับ ช่วยๆกันเนาะ รู้ได้ไง รู้ รู้ครับผม ถ้าแบบบอกเติมเกมเนี่ยคือรู้เลยครับผม <laughs> เออ เก่งไหม เก่งไหม เออ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ รอ รอติดตามไปนะครับผม อ่า หลังจากเดือนหน้าจะมีคลิปเรื่อยๆนะครับ คลิปผมจะไปทำงานสวนองุ่นจากที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใช้ไม้กันสั่นและจะทำคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อืม ตอนแรกอะผมท้อมากนะครับ การทำ YouTube แต่ผมก็ดีใจที่มันได้เจอพี่ก๊อฟ แล้วพี่ก๊อฟเป็นคนบ้านเดียวกับผมด้วย ผมเกิดกำแพงเพชรแต่ย้ายไปอยู่ที่สุโขทัยนะครับ อืม แต่ถ้าผมกลับไปครั้งนี้ผมอาจจะไปเจอ นัดเจอกับพี่ก๊อฟแล้วทำคลิปไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม หวังว่าพี่ก๊อฟคงจะดูอยู่นะ แต่พี่ก๊อฟในสุดยอดเนาะ คือ แก คุยเก่งอ่ะ เออ TikTok เขาติดตามคนเท่าไร สามแสน สี่แสน น่ะ อิจฉามากเลย ผมอยู่เชียงใหม่ครับ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ชื่ออะไรครับผม ผมอยู่สุโขทัย แต่ตอนนี้ผมอยู่นิวซีแลนด์นะครับ อืม อืม ต่อไปนี้ผมคงต้องโพสต์ว่า ใครมาจากช่องพี่ก๊อฟ มาคุยกันหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม ส่วนมาก เอฟ ซี มีแต่ เอฟ ซี พี่ก๊อฟทั้งนั้นเลย กะ กะ เก้า ครับ โอ้ ผมชื่อนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ขอบคุณจากหัวใจนะครับที่มาติดตามนะครับผม ฝากช่องยูทูบเล็ก ๆ อย่างนัทสุโขทัยได้หมดถ้าสดพอด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่หัดทำ ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไร กับที่ทำยูทูบนะครับผม อืม อ้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากหัวใจด้วยนะครับผม ผมทำคลิปมาไม่มีคนดู ไม่เยอะเท่าไรนะครับผม เราไม่ใช่คนดังต้องพึ่งพาอาศัยพี่ก๊อฟแล้วแหละ อืม อยู่นิวซีแลนด์เหรอครับ ใช่ครับ อยู่นิวซีแลนด์ครับผม ยังไงก็ชวน ชวนผมคุยหน่อยนะ ผมคุยไม่เก่งครับผม มีอะไรก็มาคุยกันได้ อยากรู้เกี่ยวอะไรกับตัวผมถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะมาไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันเพื่อจะขอบคุณแฟนคลับของพี่ก๊อฟนะครับ อืม จะไลฟ์มาสักวันละ สามสิบ นาที หวังว่ายังไม่คงจะไม่เบื่อกันนะครับผม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อืม อย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ